บางคนก็โลกสวยเหลือเกิน โลกสวยพวกโลกสวยนะไปอยู่โลกอื่นเถอะ <laughs> มันไม่ใช่โลกที่เป็นจริง นะ ไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง โลกที่เป็นความจริงก็คือโลกเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เพราะมนุษย์มันมีกิเลส เราก็ต้องรู้จักรักษาตัวเองรู้จักป้องกันตัวเอง ไม่รุกรานใคร แต่ก็ต้องป้องกันตัวเองได้ ไม่ใช่ โลกสวยไม่เป็นไร ใครมารุกรานเราเดี๋ยวเราไปฟ้องสหประชาชาติ แหมงั้นยูเครนก็ไม่มีสงครามสินะ <laughs> innocent เกินไป เราไม่ได้สนับสนุนสงครามนะ เราสนับสนุนสันติภาพแต่เรารู้ว่า โลกไม่เคยสงบหรอก เราก็อย่าไปตกตกใจกับมันไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะ อย่าให้เราเสียศีลของเรา มีโอกาสทำความดีเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆอย่างตอนนี้เขาต้องการเลือดเรามีเลือดให้นะ ก็เป็นบุญของเรา โลกสวยมันโลกโลกหลอกตัวเองหรือหลอกคนอื่นเท่านั้นนะ ของเราเห็นโลกตามความเป็นจริง โลกนี้มีแต่ทุกข์ เห็นไหมมีแต่ความขัดแย้งทุกหนทุกแห่ง นี่คือธรรมดาของโลกนะ อยู่กับมันรู้จักมันไม่ได้ไปเพ้อฝัน ว่าจะต้องไม่มีปัญหาชีวิตนี้ต้องไม่มีปัญหาประเทศต้องไม่มีปัญหา โลกทั้งโลกต้องมีสันติภาพ ไม่นั้นมันเด็ก คิดแบบเด็ก ชาวพุทธเรามองตามความเป็นจริง ตราบใดที่คนยังมีกิเลสนะ ความสงบมันไม่มีจริงหรอก นะ อยู่กับความจริงนะ อะไรจะเกิด ไม่เป็นไร เรามีธรรมะคุ้มครองตัวเองอยู่ นะ จิตใจของเราสงบสุข นี่หลวงพ่อมี คนที่เคยบวชที่นี่คนหนึ่งนะ อยู่ยะลา เขาวางระเบิดอยู่เรื่อยๆนะ ทีแรกแกก็กลัวนะ พอมาบวชอยู่พักหนึ่งกลับไป ตายเป็นตายอะไรเงี้ยอยู่ไปก็ไม่กลุ้มใจ ระเบิดก็ระเบิดไปอะไรเงี้ยไม่กลุ้มใจ พอกลุ้มใจยังไงมันก็ระเบิด นะเขาฉลาดขึ้นมา อีกพวกหนึ่งไม่ได้เคยบวชนะไม่เคยเรียนธรรมะ ตอนนี้ก็ไม่กลุ้มใจผมเห็นทุกวัน มันชินนะ เห็นไหมมนุษย์เราปรับตัวได้นะ มันมีอะไรมันก็ปรับตัวได้ สิ่งที่ปรับตัวไม่ได้ก็ต้องสูญพันธุ์ งั้นถ้าเรายังปรับตัวได้อะไรได้นะเรายังอยู่รอดได้ อ่ะไปได้กลับบ้าน